กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ มหาทักษานะครับ มหาทักษานะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลัก 9 หลัก 7 หลัก 4 หลัก 6 หลัก 3 จับคู่นะครับ 97 46 97 46 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 397 946 397 946 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ มหาทักษานะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เสือสั่งฟ้านะครับ เสือสั่งฟ้านะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้มานะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 2 4 9 1 4 9 2 ตัวเน้นนะครับ 49 49 นะครับ 41 29 41 29 ชุดเน้นเม็ดเดียวนะครับ 49 49 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เสือสั่งฟ้านำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ แม่นมากขั้นเทพนะครับ แม่นมากขั้นเทพนะครับ เลขเด่นงวดนี้ให้มานะครับ ให้หลัก 8 นะครับ ชอบ 8 งวดนี้จัดเลยนะครับ จับคู่ 08 18 28 88 98 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่นมากขั้นเทพ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ หวยซองรวยนะครับ หวยซองรวยนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ เด่นบนนะครับให้หลัก 4 นะครับ 41 43 46 48 เด่นล่างนะครับ 71 73 76 78 3 ตัวนะครับ 246 648 973 578 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หวยซองรวยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ งวดนี้รวย งวดนี้เฮงเฮงมันมันทุกๆท่าน ทุกๆคนกราบสวัสดีครับ